สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้องเอมอีกแล้วเนาะ ในช่องอิ่มเอม มื้อนี้น้องเอมสิพาทุกคนมาเฮ็ดกุ้งชุบแป้งทอดแบบง่ายๆเนาะ เฮาตามไปเบิ่งกันเลยว่ามันเฮ็ดจั่งใด ขั้นตอนแรกของเฮากะมีแป้งเนาะ แป้งทอดกรอบเนาะ ใส่เป็นแป้งทอดกรอบเนาะ แล้วก็ไข่ไก่หน่วยหนึ่ง เกล็ดขนมปัง เฮามาผสมแป้งกันก่อนเลย ใส่ไข่ลงไปในแป้งเนาะ ชึบ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกแป้งกับไข่ให้เข้ากันนะคะ ใช้มือเปล่าแล้วกันนะคะ ไม่ได้ใช้ถุงมือเพราะว่าทำกินเอง ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ คลุกแป้งกับไข่ให้เข้ากันนะคะ และนี่ก็คือกุ้งของเฮาเนาะ วางไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปหลังจากใส่ไข่ลงไปในแป้งแล้วก็สิเติมน้ำเนาะ เสร็จแล้วก็ขยำอีกทีนึงให้แป้งมันเนียนละเอียดนะคะ ให้มันเหลวกว่านี้นะคะ นี้มันยังเป็นแบบผงๆอยู่ ถ้ามันยังเหนียวอยู่เราก็เติมน้ำลงไปอีกนะคะ มันยังเหนียวอยู่เราก็เติมน้ำลงไปอีก ค่ะ ก็เริ่มเหลวแล้วนะคะ นี่ค่ะ แป้งเราก็เหลวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากุ้งมาชุบกันเลย นี่กุ้งของเราที่ใช้นะคะ ชุบเลยค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังนะคะ พอชุบแป้งเสร็จแล้วเราก็มาชุบเกล็ดขนมปังนะคะ ก็จะได้เป็นตัวอย่างนี้นะคะ มีเกล็ดขนมปังติด นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นตัวอย่างนี้เลย ค่ะ และแล้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ นี่จ้า ตัวสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของกุ้งชุบของเรา เราก็ชุบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปฟรีซก่อนนะคะ ฟรีซไว้สัก 5 ถึง 10 นาที หรือ 20 นาทีก็ได้นะคะ เราไปฟรีซเวลาทอดแป้งมันจะได้ไม่หลุดออกจากตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปฟรีซกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาทอดกัน ตามไปดูกันเลยนะคะ นี่จ้ะทุกคน หลังจากที่เราเอาไปแช่ฟรีซมาแล้วเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้ ตัวมันก็สิแข็งๆ แบบนี้เนาะ นี่ เป็นแบบนี้เนาะ หลังจากเราไปฟรีซมาแล้ว เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย พอออกจากฟรีซมาแล้ว เราก็ทอดเลยเนาะ หย่อนลงไปเลย ทอดไฟกลางนะคะ ถ้าทอดไฟแรงเดี๋ยวกุ้งจะไม่สุก แต่แป้งจะไหม้ก่อนนะคะ พอเรากุ้งลงไปแล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมากลับ ตอนนี้เราก็กลับกุ้งได้แล้วนะคะ ทอดให้มันสีเหลืองสวยงาม รออีกสักพักก็ได้แล้วค่ะ อีกสักแป๊บ หลังจากเรากลับเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ทอดต่อสักแป๊บ ตอนนี้เราก็ทอดสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นกันเลย เดี๋ยวเราจะตักขึ้นกันเลย โอ้โห ดู สวยมากเลยค่ะ สีสวยมาก เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูหน้าตาจัดจานเสร็จแล้วเรียบร้อย ดูหน้าตานะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทำแบบง่ายๆก็สามารถ ได้กินแล้วนะคะ ทำแบบง่ายๆก็สามารถกินได้แล้วนะคะนี่ดูสวยงาม ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วสนใจอยากจะทำตามก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ บอกไว้แล้วค่ะใต้คลิป โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เวลากินแล้วนะคะ ได้เวลากินแล้ว และแล้วเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษเหมือนเดิมนะคะ พี่น้ำมนต์ค่ะ และแขกรับเชิญน้องน้ำทิพย์ เย้
โอ้ยผมปิดหน้า
ไหนใครจะเอาชิ้นไหนก่อนคะ
ค่ะหนูเอาชิ้นนี้ก็แล้วกันเล็กๆ
อยากเอา
ชิ้นนี้ก็แล้วกันน้องน้ำทิพย์เอาไหนคะ
ชิ้นนี้
เอาชิ้นนี้ กินมะเขือเทศไหม
กิน
น้องน้ำทิพย์
โอ้ย
กินมะเขือเทศ
โอ้ดูกรอบมากแน่ๆเลย
นี่นะจ๊ะทุกคน ซอสเราก็มีน้ำจิ้มบ๊วยแล้วก็
นี่กรอบ
ซอสมะเขือนะคะ
อุ้ย
ขอกินมะเขือคำเดียวนะ
กรอบมากเลย
โอ้โอ้โอ้
ฟันแตกเลยเนี่ย
ยัง มันกรอบมาก
ไหนคะพี่มนต์
อร่อยมากเลย
จะกินซอสมะเขือดู
พี่มนต์เอาข้าวด้วยนะคะแต่น้องน้ำทิพย์ไม่เอาข้าวพี่มนต์หิวข้าว
ค่ะ
ซอสมะเขือ จิ้มซอสมะเขือ
ซอสจิ้มบ๊วยค่ะ
น้องทิพย์จิ้มซอสไหม
ไอเคีย ไว้
อร่อยมากเลยค่ะทุกคนกรอบมาก ไหนเอากุ้งให้ท่านผู้ชมดูสิ เห็นไหม
อยากจะกัดเลย
กุ้งสีแดงๆเลย สีส้มๆ
หนูเจอกุ้งตั้งนานแล้ว เอาวางไว้จานหนูใช่ไหม โดนกุ้งแล้ว
กรอบไหม
กรอบมากเลย
กุ้งก็นิ่ม
กุ้งก็นิ่มแป้งก็กรอบใช่ไหมแบบนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน ดูกุ้งน้องดิแบบ
เย้ย
อย่า
กล้องอยู่ไกลเกิน
อยู่ไกลเกินแต่ไม่เป็นไรก็ถึงอยู่
อร่อยไหมคะน้องน้ำทิพย์
อร่อย
เมนูนี้ผ่านไหมคะ
ผ่านเหมือนเดิม
ผ่านเหมือนเดิม เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ให้เหมือนเดิม
10เอ้ยไม่ใช่100เต็ม100
100เต็ม100เลย
ให้เป็น
ให้เท่าไหร่พี่มนต์อ่ะ
200เต็ม200
เยอะไปมั้ง พี่มนต์ให้เยอะเกิน
100 กับ200เหรอเนี่ย
อร่อยจริงๆเข้าข้างกว่ามันเยอะ
พี่น้ำมนต์ต้ องฆ่าน้องน้ำทิพย์น้องน้ำทิพย์ให้100เมนูต่อไปเป็นอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
100 300เฮ้ยไม่ใช่100 200 300 400 500
นี่
600
<laughs> 600เลยเหรอ
หนูเอาเป็น1 200เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ กุ้ง ไปไหนอ่ะ
แค่เลี่ยน
อยากกินน้ำ
ตัว
อยากกินน้ำ
หนูไปเอาน้ำก่อนนะ
กรอบร่วง
ไปอาบน้ำ
ไป
กรอบมากนุ่มในมากเลย น้ำพิมพ์กำลังไปเอาน้ำค่ะ
พี่มนต์ไม่เอาน้ำเนี่ย ต้องเอามือรองไว้นะคะเพราะว่า กรอบมากร่วงหมดเลย
บอกแม่ไว้แล้วว่าหนูจะไปรอ
อ๋อ อร่อยไหม
หมดแล้ว
อะไร
นี่อันใหม่เพิ่งกิน
อ๋อ
แค่ชุบแป้งกับอะไร
มีแป้ง มีไข่ไก่มีแป้งทอดกรอบมีไข่ไก่แล้วก็มีเกล็ดขนมปังแล้วก็มีกุ้ง ชุบเสร็จแล้วก็เอาไปฟรีซไว้ใน ช่องฟรีซ เสร็จแล้วก็เอามาทอด
เหลือแต่แป้ง
กุ้งมันถอดออกแล้วเนี่ย
เอาวางไว้ตรงนี้ เอาชิ้นนี้ก็แล้วกัน
ชิ้นไหนก็ได้ค่ะ
โอ้ยกบ
<laughs> กรอบมากเลย
กรอบนอกนุ่มในเพราะว่ากุ้งมันจะเป็นตัวนิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนแป้ง มันจะเป็นกรอบ ก็เรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน
เห็น เนื้อกุ้งข้างในละ
น้ำที่เห็นเนื้อกุ้งแล้วเหรอ
นี่
นี่ค่ะ
อู้ตัวใหญ่มาก
นี่ค่ะ
ตัวใหญ่
กุ้ง
โอ้
เป็นไง
มือ เจ็บมือนิดหน่อย
เจ็บมือนิดหน่อยมันตามมือหรือมันกรอบ
กรอบจนเจ็บ
กรอบจนเจ็บมือ อะไรอ่ะ
หมอฟ้า
อะไร
เหลือกุ้งแล้วค่ะ
มองไป แป้งหายไปไหน
เหลือแต่กุ้ง
แป้งอยู่นี่
แป้งหลุด
แป้งอยู่นี่
ตกลงพี่มนชอบกินแป้งชอบกินกุ้งเนี่ย
ชอบกินทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างเลย
แต่มันหลุด
แต่มันหลุดใช่ไหมล่ะ โอ้ย
หลุดเป็นตัวเลย
อ้าวทำไมกุ้งหลุดเป็นแบบนี้แหละ
ก็นั่นน่ะสิ มันโป๊หรือเปล่าเนี่ย
มันโป๊ะ
ไหนเอามันโป๊ให้ดูสิ โอ้มันโป
เหลือแต่เนื้อ
๊ แต่เนื้อเสื้อผ้ามันหายไปไหนเนี่ย
ว่ามันอยากขอเสื้อผ้า
ดูพี่มน
ถอดออกแล้ว
อ้าว ดูตรงนี้ติดไว้อยู่เลย
หาง
หางมันติด
กินซะ ชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบ
ชอบมากเลย
ชอบมากเลย
พิมก็จับสอง
เมนูต่อไปจะเป็นอะไรเหรอ
เมนูต่อไปยังไม่รู้เลย
หนูอยากกินปลาหมึก
ปลาหมึก
อยากกินปลาหมึก
อยากกินปลาหมึกอยากกินปลาหมึกต้มจิ้มซอส
จิ้มซอส
ไม่เอาปลาหมึกชุบแป้งทอดไหม
ก็ลองดู
ก็ลอง
เดี๋ยวก่อน จะกินแป้งกับซอสได้ไหมเนี่ย โอ้โห
กรอบ
กรอบมาก เสียงแหบปะไปเนี่ยเสียงเปลี่ยนเลย
ทำไมล่ะ
สลิด
เล็ด
ตั้งมันอยู่แค่เนี้ยเหมือนต้นไม้มัน ต้องปิด
ปิดทำไมอ่ะ
แค่ปิดไม่มีทางออก
อ๋อ
ไม่มีทางออกเลย
ไม่มีทางออกเลย
งับ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับเมนูนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดถูกใจกดติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ
กดแบบนี้ด้วยนะคะ
สบายดีให้เด็กๆกินต่อนะคะ
อย่ากดแย่แบบนี้
<laughs> มันกดงี้ใช่ไหม บายบาย
อาเอ็มจะไปแล้วแต่หนูกับน้องยังอยู่นะคะ กินไม่เสร็จเลย เอาเหรอ อาเอมตอนนี้ทำให้มันเป็นรวมกันนิดนึงนะเนี่ย
เอ้ยรวมกันมากินแบบรวมกันดีเปล่า
ไม่เอาอะ
พอรวมกันแล้วมันจะไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อย
อุ้ยรวมกันไปเร็ว
บ๊ายบาย
หนูจิ้มซอสมะเขือก่อนทีแรก เอ้ย ปวดจะแตก กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน ถ้าใครอยากกิน ก็ลองทำเองนะจะบอก
อาเอ็มบอกเมื่อกี้ไปแล้ว
เราจะ มีเกล็ดขนมปัง
ไข่สองฟอง
กุ้ง แล้วก็แป้ง
ไข่กี่ฟอง
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> งั้นก็ลองดูว่าจะเอาไข่กี่ฟองก็ได้ อ๋อรู้แล้วอาเอ็มเอาไข่สองฟอง ถ้าทำนี่คงจะอร่อยน่ารู้เลยทุกคนอะ <laughs> กุ้งนิ่มๆโอ้ยไม่ใช่กุ้งนิ่มๆ
ช่วยกดติดตามกันหน่อยนะคะเพราะว่าบางคลิปคนอาจจะถูกใจใช่ไหมคะ
โอ้ยไม่ใช่ ถ้าคนไหนลองทำดูแล้วอย่าลืมกดให้ด้วย ถ้ามันอร่อยก็ละก็
เราจะเอาชิ้นใหญ่นะคะนี่ใหญ่มากเลย
เราชิ้นเล็กก็พอ
ก็เท่าๆกันเลยค่ะ
ใบที่เอามาตก แต่ใบอันเนี้ยเอามาตกแต่งเฉยๆ
นี่ฟังนะคะ
ก็
ละมุนลิ้น
สงสัยอันนี้แป้ง ดูกุ้งสิ เหลือแต่กุ้ง
ฝากติดตามช่องวันทิพย์ด้วยนะ วันทิพย์ Channel อ่ะ
ที่เราทำงานไปหลายๆวันแล้วอะ แต่คลิปอาจจะดูน้อยๆนิดนึง
ว่า
ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่
ถ้าบางคนเจอคลิปพวกหนูนะคะ
ดีเลยกดเลย
กดไลค์ด้วยนะ
แม่ถ่ายให้พวกหนูเองนะเนี่ย
แล้วกดแบบนี้นะคะไม่ได้ต้องแบบนี้
ทุกคนเคยดูคลิปทำขนมปังหมูยังเนี่ย
ผู้คนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าหนูอยู่อนุบาล ไหนอยู่
พี่มันอยู่ป.1 ต่างหาก
หนูอยู่ป.1 ส่วนน้องอยู่อนุบาล3เพิ่งขึ้นเอง
อนุบาล3/6พี่มนเห็นเนื้อข้างในไหมดู
ไม่เป็นไรหรอก จากนั้น เราหมดไป4 ตัวแล้ว ดูสิ เหลือแค่ 2แล้วค่ะ
หนูหมดไป4 ตัวเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นชิ้นที่5แล้ว
นี่คือชิ้นที่5ของเราแล้ว
อันนี้แหละชิ้นที่5
มะเขือเทศอาจจะเป็นร้านตกแต่งใช่ไหมคะแต่เราจะกินให้ดู แต่ตอนนี้ไม่กินนะคะ
มะเขือเทศเอาไว้ตกแต่งแต่เราก็กินได้มันคือของกิน
คน น้องกุ้ง
อาเอ็มหนูบอกอาเอ็มไปเรียบร้อยแล้วว่า กุ้งปู <laughs> ถ้าแป้งมันหายหมดนี่คือกุ้งปูนะเนี่ย
ตอนนี้เราก็อิ่มกันแล้วนะคะ ตัดไป5ชิ้น
หนูก็เป็น5ชิ้น
คือหมดไป10ชิ้นแล้วค่ะ สำหรับพวกหนู
อ่ะอาเอ็มทอดไป4ชิ้นอ่ะ
5 อย่างที่เราสัญญาไว้ว่าจะกิน อัน มะเขือเทศให้ดูใช่ไหม กิน
หมดเกลี้ยงเพราะว่าหนูให้แม่ไปชิ้นหนึ่ง
หมดเกลี้ยงค่ะที่จริงหนูไม่ได้กิน6ชิ้นนะคะ ให้แม่ไปค่ะ เราก็กินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อิ่ม
จบคลิปแล้วนะคะบ๊ายบาย
แต่ว่าหนูยังเหลือ
บ๊ายบาย